ก็จะมาหาอาการนะครับ เครื่อง ญาติให้มาซ่อมครับตัวนี้ บอกว่าตัดอยู่ดีๆก็ดับ ดึงไม่ติด เดี๋ยวลองดึงดูนะครับ นี่ ยังไม่ได้ดึงนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้อง ตัดอยู่ดีๆก็ดับ สวิตช์เปิดโชคดู มัน ดึงฝืดๆนะครับ มันมีแรงอัดแต่ว่าเป็นเหมือนลูกวิ่ง ยังไงไม่รู้ มันก็ต้านมืออยู่แต่ว่า มันเครื่องไม่มีแรงอัดประมาณนั้น ก็ฝืดๆ สภาพถอดออก ตัวที่มันฝืด นะครับปิด ก็ได้ครับ กอง มันสว่างมาก ไฟก็มีนะ ไม่สบายเลย อ้าว เห็นอะไรไหมครับ ที่กั้นท่อ ตัวนี้ครับ ปกติเวลาใช้งานจริงต้องเอาออกนะครับ ซื้อมาใหม่นี่เครื่องนี้ไม่ได้เอาออกครับ ต้องเอาออกนะครับ เวลาใช้งานต้องเอาออกนะครับ ตัวนี้ ใช้งานเครื่องเก่าแล้วครับ <laughs> แต่ยังไม่ได้เอาออกครับ น่าจะเป็นเพราะตัวนี้เวลาดึงเหมือนเสียง มันไม่ออก ก็ดู ลูกสูบก็ยังสวยอยู่นะ ไม่เอ่ย เดี๋ยวจะลองซูม โอเคไหม ลูกยังสวยครับ เดี๋ยวลองดู ซื้อมาก็ถอดทิ้งเลยครับ เครื่องใครมีแบบนี้ ตัวนี้มันจะเป็น ถอดทิ้งนะครับ ตัวนี้ ถ้ามีนะครับ ไม่ต้องใช้ครับ เสียงจะเบาลงก็จริงแต่เครื่องมันจะไม่แรงครับตัวนี้ ต้องถอดออกครับ เวลาใช้งาน ลองล่อน้ำมัน หลังจากที่ถอดที่กั้นท่อไอเสียออกก็มาลองล่อน้ำมันดูนะครับ ว่าจะสตาร์ทติดไหม รอลุ้นครับ หลอกใหม่ต้อง
หลังจากที่ลองสตาร์ทก็ไม่ติดนะครับ ลองเปลี่ยนหัวเทียนดูครับคราวนี้ จะติดไหม ก็ลองไปเรื่อยๆครับ เกี่ยวกับระบบไฟ เพราะว่ารอน้ำมันแล้วมันไม่ติด สตาร์ทใหม่ก็ยังไม่ติดเหมือนเดิม
ใส่สายว่า
รอน้ำมันอีกทีที่ ก็ยังไม่สำเร็จนะครับ คราวนี้ก็จะมาลองเปลี่ยนคอยไฟดูนะครับ เผื่อเป็นที่คอยไฟ
คอยไฟ
ไฟอาจมาไม่แรงครับ ลองเปลี่ยนดู
ลองเปลี่ยนดู เขี้ยวจะมีตัวล็อกนะครับ เราปลดล็อก กดตัวนี้ตัว ถึงจะออกได้นะครับ นี่ใส่เข้าไปก่อนครับยังไม่ต้องแน่นนะครับ ตั้งจานไฟครับ คอยไฟตั้งคอยไฟ ไม่ใช่ตั้งจานไฟ หมุนตัวแถบแม่เหล็กนะครับมาอยู่ให้อยู่ตรงกลางนะ แถบแม่เหล็กตรงนี้ มาอยู่ตรงกลางตรงนี้ ประมาณนี้ ต้องขยับคอยไฟพร้อมกันนะครับ ให้มันตึงพร้อมๆกัน
หลังจากที่เปลี่ยนคอยไฟก็มาลองเครื่องอีกครั้งนะครับ สุดท้ายก็ยังไม่ติดเหมือนเดิม นี่รอน้ำมันอีกก็ยังไม่ติดนะครับ
ท้าย ถอดเสื้อครับ มันเป็นอะไรแต่ว่าก็ดูแล้วภายนอกไม่มีอะไร เหลือภายในครับ ประเก็นรั่วอะไรหรือเปล่าซีลรั่วไหม
มาลุ้นด้วยกันครับ ถอดเสื้อสูบแล้ว
รอลุ้นครับ
จะมีอะไรผิดปกติไหม
จะเกียร์หมดทุกอย่าง ปกเกมครับ เสื้อก็ ยังสวยๆยังโอเคอยู่นะ ลูกสูบก็ยังดี แหวนติด แหวนติดครับ เห็นไหมเอ่ย แหวนหมุนไม่ไปครับแหวนติด แหวนติดแหวนติด นะครับสาเหตุที่สตาร์ทไม่ติด แหวนมันติด มีอะไรหล่นเข้าไปหรือเปล่า ไม่มีนะ เสื้อก็ยังโอเคยังดีอยู่ แต่แหวนติดครับ พยายามซูมให้ดู ตรงหัวลูกสูบ ตรงนี้ โอเค เห็นไหม เห็นนะตัวนี้ครับ แหวนมัน ดิ้นไม่ได้ครับทำให้แรงอัดไม่มี ถึงสตาร์ทไม่ติด
ความเสียหายก็ตามรูปนะครับ มีเศษอลูมิเนียมครับหล่นเข้าไป
หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็มาเห็นงานต่อครับ สังเกตอะไรไหมครับ หมุน หมุน ข้อเหวี่ยงคดครับ ก็จะพาลองเครื่องครับ หลังจากประกอบเสร็จ ทีนี้ ลองสตาร์ทนะครับก็ไปอาบน้ำมา ดูซิว่ามันสตาร์ทติดง่ายอีกไหม ถ้าได้คาบูดีๆก็น่าจะจบครับตัวนี้เปลี่ยน ลูกใหม่ ลูกแหวนเสื้อยังดีอยู่ครับ มีเศษอะไรก็ไม่รู้หล่นเข้าไปทำให้ ลูกสูบ เสียหาย แล้วก็ข้อเหวี่ยงคด น่าจะเกิดจากการตอกคาดออกนะครับ ก็จบงานครับ มาลองดู แต่ถ้าได้เปลี่ยนคาบูใหม่ก็ตามงบนะ ก็จะดีขึ้นกว่านี้อยู่ นี่เปลี่ยนข้อใหม่ข้อเหวี่ยงแล้วก็ ลูกสูบเท่านั้นครับ งานตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะ พาประกอบใหม่ ลองครับ ติดง่ายไหม อยู่กับคาบูยังไม่ค่อยนิ่งเลย นี่ก็ ใช้งานไปสักพักแล้ว แต่ตัวคันแรงมาไม่ได้เอาออกครับ ก็ได้แก้ไขเอาออกให้เรียบร้อย โอเคครับจบงาน เรียบร้อยจบงานเท่านี้ครับ เตรียมส่งมอบ
ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ